นุเรอนนะตามตำนานที่เล่ากันมาเนี่ยเป็นปีศาจงูของญี่ปุ่น ลักษณะเป็นครึ่งคนครึ่งงูลำตัวเป็นงูนะแต่ส่วนหัวและใบหน้าเนี่ยจะเป็นเหมือนผู้หญิงเลยมีใบหน้าที่งดงามผมสีดำเปียกโชกมีลิ้นยาวเหมือนงูตำนานมาจากเรื่องเล่าจากหลายจังหวัดของประเทศญี่ปุ่นเลยครับว่ากันว่าปีศาจนุเรอนนะเนี่ยจะอยู่ตามริมน้ำคอยหลอกล่อคนให้ไปติดกับตัวเองแล้วก็จะกินคนที่เธอหลอกล่อไปได้นุเระแปลว่าเปียกอนนะแปลว่าผู้หญิงเรื่องราวตำนานการเล่าขานต่อๆกันมาของปีศาจนุเรอนนะเนี่ยก็จะแตกต่างไปตามแต่ละท้องที่นะครับแต่ที่เหมือนกันคือเธอเป็นผู้หญิงที่มีลำตัวเป็นงูมีหัวเป็นผู้หญิงผมเนี่ยมักจะเปียกโชกอยู่ตามแหล่งน้ำคอยหลอกล่อชาวประมงคนตกปลาหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาโดยเฉพาะชายหนุ่มเพื่อดูดกินเลือดสดๆเธอเนี่ยจะฆ่าเหยื่อโดยการที่ดูดเลือดหรือใช้หางรัดจนเหยื่อตายในบางพื้นที่เล่ากันว่าปีศาจตัวนี้เนี่ยจะแปลงกายเป็นผู้หญิงสาวที่อุ้มลูกให้ดูน่าสงสารเพื่อหลอกล่อให้คนเนี่ยเชื่อเธอได้ง่ายขึ้นโดยเธอจะทำทีว่าเป็นผู้หญิงที่อุ้มทารกไว้แล้วก็จะมาขอความช่วยเหลือทำให้ตัวเองเนี่ยดูน่าสงสารเช่นเธออาจจะไปขอปลาจากชาวประมงแล้วก็หากว่าชาวประมงนั้นใจดีให้ปลาเธอเนี่ยเธอและทารกของเธอจะกินปลาอย่างหิวโหยนะแล้วหลังจากนั้นเธอก็จะยิ่งขอปลาเพิ่มไปอีกแล้วมันยังมีเรื่องเล่าด้วยว่าบางทีเธอก็จะหลอกล่อให้คนมาอุ้มทารกของเธอหลังจากนั้นเมื่อคนได้อุ้มทารกของเธอแล้วเนี่ยก็จะมีปีศาจอีกตนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาชื่อว่าอุชิโอนิว่ากันว่าทั้งคู่เนี่ยร่วมมือกันออกมาช่วยกันหลอกคนในทำนองนี้เพราะว่าปีศาจทั้งสองเนี่ยกินคนเป็นอาหารเหมือนกัน